สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม tux muaythai นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง และก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่อยากจะฟังแต่เข้ามาฟังเนาะ
อ่า
<laughs> ผม tux muaythai
ครับผม
จารย์หนุ่มจารย์โชเล่นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลังเกมการชกของก้องธรณีสอสมหมายกับน้องโอฮาม่ามวยไทยยิมนะครับ ก็เป็นเกมการชกที่เราได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าใจพี่ใจน้อง
ถูกต้องครับ
คือศักดิ์ศรีมวยไทยเนี่ยมันสำคัญมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวย้อนนิดนึงนักมวยไทยเนี่ยเวลาฝึกซ้อมด้วยกันก็จริง แต่ไม่กล้าชกกันจริงๆเหมือนฝรั่งหรอก
ถูกต้องครับ
ฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่สนหรอกรุ่นพี่รุ่นน้องในยิมเนี่ยแต่เวลาเขาลงนวมซ้อมเนี่ยเขาต่อยกันแบบจะเอาเป็นเอาตาย
ถูกต้องครับ
คือเขาไม่สนใจ แต่พอจบปุ๊บเขากอดคอนั่งคุยกัน
กินข้าวด้วยกัน
ปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนวิชากันแต่
ถูกต้องครับ
นักมวยไทยอ่ะ เวลาเล่นเชิงกันอ่ะไม่กล้าต่อยกันจริงหรอกนี่รุ่นพี่นี่รุ่นน้อง
ใช่
ต่อยจริงไม่ได้เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวมีเรื่องอยู่ด้วยกันไม่ไม่
ใช่ เดี๋ยวไม่งอนกัน
เออเดี๋ยวงอนกันอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่คือข้อเสียของนักมวยไทย
ใช่ครับ
คือไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอีโก้ของตัวเองได้
ถูกต้อง
แต่ฝรั่งญี่ปุ่นต่างชาติเขาไม่สนใจ เขาจะอัดกันเลย พอจบเกมเนี่ยเขาจะนั่งคุยกันแลกเปลี่ยนวิชากันมันเลยทำให้ฝรั่งเนี่ย
ถูกต้อง เรามีข้อติอะไร
ใช่ มันเลยทำให้ฝรั่ง มีความอดทนทางด้านร่างกาย
ถูกต้อง
และจิตใจ
ไม่แคร์
ใช่ไหมจิตใจด้วย
ไม่แคร์อะไรเลย
จิตใจแข็งแกร่งไม่สนใจรุ่นพี่รุ่นน้อง
ใช่
เราจะเห็นได้เลยว่านักชกต่างชาติต่อยมาแค่สิบครั้งบางคนไม่ถึงสิบครั้งน็อกนักมวยไทยต่อยมา สองสามร้อยไฟต์ได้สบายเพราะหัวใจฮะเขาฝึกมาตั้งแต่เขาเด็กๆเริ่มตั้งแต่เรียนมวยฝึกมวยชกมวยถึงแม้จะต่อยไม่กี่ครั้งแต่ว่า
ถูกต้อง ใช่
เขาซ้อมกันเนี่ยครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนกับต่อยจริงหนึ่งไฟต์เพราะว่าเขาต่อยกันจริงต่อยจริงเจ็บจริงเลือดกำเดาไหลแขนขาร่างกายเจ็บหมดแต่พอฝึกไปนานๆร่างกายเขาก็จะอดทนพออดทนเนี่ยพอไปต่อยจริงก็อย่างที่เห็นรัสเซียก็สุดยอดใช่ไหมครับ
เขา ใช่ เขา ไม่ ถูกต้องเขาไม่ได้คิดเขาโฟกัสปัจจุบันเป็นหลัก
ใช่แต่มวยไทยของเราเนี่ยจะฝึกแบบใจพี่ใจน้องไม่กล้าวกกลับมาที่คู่นี้เช่นเดียวกัน
ใช่น้อง ใช่
คือก้องธรณีสอสมหมายเนี่ยมาแบบเกรงใจ น้องโอและชกผิดฟอร์มต้องบอกว่าชกผิดฟอร์ม
ถูกต้อง
คือกล้ากล้ากลัวในการออกอาวุธ
ใช่ครับ
กลัวหลุดกลัวพลาด
ใช่
ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ใช่
คือต้องบอกอย่างนั้นว่าสูญเสียความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าใจพี่ใจน้อง
ใช่กิ๊ก อ่า
มันมีอยู่แล้วศักดิ์ศรีมันมันคมกันอยู่แล้ว
ศักดิ์ศรีมันคงกันกิ๊กนึง
มันคมกันอยู่แล้วนักมวยไทยนะครับ แล้วน้องโอเนี่ย ตลอดการชกเนี่ยเดี๋ยวเราวิเคราะห์ก่อนถ้าคุณเป็นแฟนน้องโอหรือว่าเป็นเพื่อนน้องโอคุณจะบอกว่าตีนน้องโออะไอเข้าเป้า
อ่า
ทำไมน้องโอแพ้วะ
ใช่
นี่คือฝั่งน้องโอฝั่งคนที่รักน้องโอและเชียร์น้องโอฝั่งก้องธรณีเฮ้ยก้องธรณีชนะถูกแล้วออกอาวุธชัดเจนกว่าต่อยหมัดเข้าปั้มกว่าแม่นกว่าถูกแล้วมันก็มีเสียงสองเสียงนะฮะทั้งแฟน
กองธรณี แม่นกว่า
เอฟ ซี ของน้องโอและ เอฟซีของก้องธรณีใช่ไหมครับแบ่งเป็นสองฝ่าย
กองธรณี วันนี้
อ่าใครแพ้ใครชนะก็เถียงกันไปตามโลกโซเชียลใช่ไหมครับ
ต้องครับ
ตามตามความคิดมุมมองตัวเอง
มองมวย มองมวยตัวเองพูดตรง
ใช่มองมวยตัวเองว่าทำไมไม่ชนะวะทำไมแพ้วะอะไรเงี้ยคือแม้กระทั่งตัวน้องโอเองพอกรรมการยกมือให้กับก้องธรณีน้องโอสะบัดหน้าแบบ
ๆกองธรณี
คือไม่ยอมรับการตัดสินใจว่าผมแพ้ได้ยังไง
เดิน ใช่ ใช่ อยากอยากหาคำอธิบาย
คือ คืออยากอยากรู้คำตอบว่าแพ้ได้ยังไงคือเขามั่นใจว่าตัวเองชนะแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกแบบไม่เกรงใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
เป็นกลาง อ่าถูกต้องครับ
เราวิเคราะห์ของก้องธรณีก่อนไฟนี้ก้องธรณีมาแบบต่ำกว่ามาตรฐาน
ถูกต้อง
ใจมีความกังวลดูดวงตาก็รู้ว่าไฟนี้มีความกังวลสูงมาก
กล้ากล้ากลัวกลัว
กล้ากล้ากลัวกลัวการออกอาวุธความแม่นยำลดลงไป
ถูกต้อง
การออกอาวุธ เข้าใกล้ก็กลัวถอยก็กลัวกลัวทุกอย่าง จนทำให้ความมั่นใจของเขาเนี่ยมันหมดไปพอหมดไปเนี่ยอาวุธและประสิทธิภาพความแม่นยำของก้องธรณีเนี่ยก็ drop ลงไป
drop ลงไป
และความหลากหลายของอาวุธเนี่ยก็น้อยลงไป
ใช่ครับ
นะครับนี่คือส่วนของก้องธรณี
ครับ
ส่วนของน้องโอฮาม่ามวยไทย น้องโอเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมาก
ใช่
คือขึ้นมาบนเวทีนี่คือน้องโอมั่นใจในตัวเองลดเวทมาร่างกายสมบูรณ์
อ่าใช่ต่อกับรุ่นน้องเอง
คือกูเป็นรุ่นพี่ต่อยกับรุ่นน้องกูแชมป์โลก
ใช่
กูผ่านทุกคนมาหมดแล้ว
ใช่
กูกูมั่นใจกูชนะมึงแน่อะไรเงี้ย
ใช่
คือน้องโอคือต้องบอกว่าใจเกินร้อยร่างกายฟิตต้องยอมรับอายุขนาดนี้คือต้อง
ใช่ ไม่ไม่เก่งอะไรแล้ว
ใช่อายุขนาดนี้ฟิตขนาดนี้ต้องต้องยอมรับในเรื่องระเบียบวินัย
ใช่ครับ
ของน้องโอฮามามวยไทย
แล้วลดเวทมา
ลดใช่
ร่างกายดีขนาดนี้ใช่
ลดเวทมาด้วยแล้วเดินบทเดินบี้ได้ถือว่าสุดยอดอันนี้ต้องยอมรับในส่วนของน้องโอ
สุดยอด ใช่ครับ
นะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ใช่
ก็มาวิเคราะห์กันเลยกรรมการให้คะแนนยกหนึ่งที่คะแนนเขาบอกว่ายกหนึ่งน้องโอชนะขาดเลย
อ่า
ยกสอง
กล้อง
ก้องธรณีชนะ
อันนี้ใช่
ยกสามก้องธรณีชนะหรือเปล่าสูสีใช่ไหมคะแนนออกมายังมีมีมีใบคะแนนไหม
สูสีสูสีครับ เสมออ่าเหมือน
มีใบคะแนนไหมครับ
เดี๋ยวนะครับ
ได้เซฟไหมครับ
เหมือนเขาโพสต์อยู่นะครับวัน
มีไหมครับ
แป๊บนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวเราดูใบคะแนน
วิเคราะห์กันนะ
ก็ประมาณแบบนี้เดี๋ยวให้น้องเขาเอาใบคะแนนมานะ
อ่าใช่ครับ
ก็คือ คะแนนที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ในส่วนของตัวผมนะครับถ้าผมเป็นกรรมการ ยกหนึ่ง ผมให้ ก้องธรณีชนะขาดเลย สามสิบต่อยี่สิบแปดได้เลยเพราะว่าน้องโอมัวแต่ยืนติดชิ่งให้ก้องธรณีถีบเตะขาเตะลำตัวถีบคือยกหนึ่งนี่คือน้องโอรับอย่างเดียวเลย
อ่า
คือก้องธรณีนี่คือชนะขาดเพราะน้องโอเครื่องร้อนช้า
ครับ
นะครับพอขึ้นมายกสองน้องโอเดินเข้าหา แล้วทำเกมได้เดินจี้บี้เข้าหาก็ออกแข้งได้อย่างสวยงามนะเนียนตาออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าก้องธรณีและน้องโอเริ่ม
นี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวค่อยพูดตรงนี้
อ่าโอเคครับ
แล้วน้องโอเริ่มใช้จิตวิทยา
อ่าใช่ครับเรื่องนี้
ยกสองน้องโอเริ่มใช้จิตวิทยาในการข่มขวัญก้องธรณีอีก
<laughs> อ่าครับ
ก้องธรณีใจมันก็ไปอยู่ละ
อ่า
ยกแรกนี่ก็ชกแบบตามเกมกล้าๆกลัวแต่ว่าน้องโอไม่ยอมออกอาวุธ
ใช่ครับ อ่าครับ
คือยกหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าน้องโอไม่ยอมออกอาวุธเลย โดนเตะโดนถีบโดนเตะโดนถีบจนจบยกก็คือแน่นอน
ใช่
ก้องธรณีชนะยกหนึ่งสามสายตาเราอันนี้สายตาเราเดี๋ยวกรรมการก็มาคุยกัน
อ่าใช่ได้โอเค อ่าครับ
ยกที่สองน้องโอชนะใช่ไหมครับอาจารย์ว่าไงน้องโอชนะไหมยกสองน้องโอชนะนะน้องโอได้เบียดเลย
อ่าครับ โน่เบียดเบียดเบียดใช่ครับ
เดินจี้บี้เข้าหาเตะ
เริ่มออกอาวุธ
ใช่ออกอาวุธเราต้องบอกว่าน้องโอออกอาวุธได้ดีกว่าก้องธรณีตามสายตาผมผมฟันธงเลยว่า
ครับ
ยกสองเนี่ยผมให้น้องโอชนะนะครับ
ใช่ครับ
ให้น้องโอชนะเลยนะครับ พอขึ้นยกสามมา เกมอ่ะน้องโอก็เดินเดินเหมือนกันแต่ว่าน้องโอได้แข้ง น้องโอได้แข้งแต่ลูกชัดเจนของก้องธรณีคือได้หมัด
หมัดโต้ตลอด
โต้ตลอดครูเตะมาโต้ตลอดแล้วก็หน้าหงายหน้าหงายหน้าหงายคือความชัดเจนมันอยู่ตรงนี้
โดนตลอด หน้าหงาย ใช่อาการมวย
อาการมวยแต่เราดูเนี่ยถ้าเราดูแบบลูกมวยและอาการมวยเนี่ยถ้าแบบมวยห้ายกแน่นอนน้องโอชนะขาดเลย
ใช่
ยกสามนี่คือน้องโอนี่คือ กองเชียร์โบกมือละจ่ายเงินละ
เตะรอบเป้าพูดตรง
จะเตะล่อเป้าทุกคนจะบอกว่าเตะล่อเป้าเลย
ๆอ่า
คือเตะขาดขนาดนั้นยกคือเหมือนมวยยกห้าเลย
มวยห้ายก
คือเขาจะโบกมือละไอ้คนเล่นเล่นนี่จะโบกมือไม่เอาไม่เอาละจ่ายเงินกันละ
อ่า ทีบทีบ
ใช่จ่ายเงินกันละอ่ายกสามนี่คือจ่ายเงินกันละคือแพ้แน่นี่คือมุมมองของคนทั่วไปจะมองลักษณะแบบนั้น
อ่า อ่าครับ อ่า
พอน้องโอเตะขนาดนั้นแพ้ได้ไงวะ
อ่าใช่
เรามาวิเคราะห์จริงๆมวยไทยเนี่ยถ้าเตะติดแขนติดศอกหรือว่าติดโดนโดนแบบโดนแบบปลายปลายโดนหลังเท้าไม่โดนเต็มหน้าแข้งโดนแบบปลายปลายซึ่งมันเป็นแบบนั้นดอกแรกได้ดอกสองโดนแบบ
อ่าครับ อาการไม่มี ถูกต้อง อ่า อ่าดึงดึงปุ๊บ
ใช่แบบปลายปลายเฉียดๆแต่คนดูคือว่าเตะ
ถูกต้องยังไงก็โดน
แต่ทุกครั้งที่น้องโอเตะมาคือจะมีลูกหมัดสวนของก้องธรณีแล้วน้องโอเนี่ยหน้าหงายตลอด
สวน ใช่ ใช่
พอเข้าปั้มในปั้มในน้องโอก็โดนก้องธรณีพยายามเสียบเข่า
อาการมวย เสียบใช่
มีจังหวะอยู่ ฉะนั้นมุมมองของกรรมการวันนะครับท่านผู้ชมต้องเรียนอย่างนี้ว่า กรรมการวันเขาชอบมวยหมัด
อ่าครับ
ชอบความชัดเจนของมวยหมัด
เพราะมัน โอเพน
เพราะว่าหมัดเนี่ยมันโดนแล้วมันได้รับอาการบาดเจ็บ
อาการใช่ครับ
และเขาคิดแบบนั้นว่าหมัดเนี่ย
เขาเห็น
ใช่เขาเห็นชัดเจนกว่า
เห็นอาการมวยเยอะกว่าแข้ง
ใช่เห็นความชัดเจนกว่าอย่างที่เราจะเห็นหลายๆไฟที่ นักมวยไทยไล่เตะฝรั่งแบบปุ๊บปุ๊บฝรั่งได้หมัดแม่น
ถูกต้อง
ฝรั่งชนะเฉยแล้วเราก็ไม่ทำไมเตะขนาดนี้ไม่ได้หมัดก็คือ
อาการบาดเจ็บความอาการบาดเจ็บ
ความโน้ ใช่ความ ความโน้มเอียงของ กรรมการเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าเขาชอบมวยหมัด
ถูกต้องครับ
แล้วให้คะแนนมวยหมัดเยอะกว่ามวยเตะ
ใช่
นะครับสำหรับวันเพราะว่าใครเป็นมวยหมัดหมัดดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งละ
ใช่
คุณเตะมาสิบทียี่สิบทีเนี่ย หมัดรัวสักชุดหนึ่งหมัดชนะเลย
ใช่
อารมณ์เดียวกับมวยไทยห้ายกอ่ะ
อ่า
คือคุณต่อยหมัดโอ้โหหน้าหงายจะไปไม่ไปแหละเอ็นไปเอ็นมาจะตายอยู่ละคุณรวบได้ปุ๊บ
อ่า อ่า โดน ไอ้คาเชือก
ตี ดอกเดียวคาไว้คาเชือกแฟนมวยก็ยกตี
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยไอ้ที่คุณไอ้ที่คุณทำมาหมัดสิบยี่สิบสามสิบหมัดอะโดนเข่าด็อกเดียวเนี่ยแพ้เลย
ราคาพลิกเลย เรียบร้อย
อารมณ์มันจะประมาณนั้นสำหรับมุมมองกรรมการต่างชาติที่วันเพราะว่าเขาเน้นลูกชัดเจนและคนทั่วโลกเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
นิยมหมัดมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะเขามองว่าเตะมันไม่เจ็บ
ใช่
เตะแล้วมันน็อกไม่ได้
ใช่แล้ว
แต่หมัดเนี่ย
สร้างอาการบาดเจ็บให้คู่ต่อสู้เห็นได้ชัด
ใช่ ใช่คือมุมมองคนทั่วโลกเนี่ยจะมองง่ายกว่า
ใช่ครับเพราะ
คนดูมวยเป็นไม่เป็นเขาจะดูที่เฮ้ยหมัดโดนดีหน้าหงาย
ใช่ครับ มีรอยฟกช้ำเจ็บแดงขึ้นมา
ใช่ โดนเตะลำตัวปุ๊บคือฟิล
อ่ะยังเดินได้อยู่ยังเดินได้อยู่
ดูเหมือนไม่เป็นไรใช่ไม่ไม่ดูเหมือนไม่เจ็บแต่จริงๆแล้วเจ็บแต่ทนได้แต่ว่าอารมณ์ที่มุมมองกรรมการเนี่ยเขาจะให้คะแนนหมัด
ใช่ครับ ใช่ใช่ หมัด
นะครับอย่างที่ผมเรียนไปคือหมัดเนี่ยได้คะแนนเยอะไฟนี้เอาจริงๆอ่ะน้องโอชนะก็ได้ ก้องธรณีชนะก็ได้แต่ถ้าเรามุมมองแบบ
ชนะก็ได้
คนทั่วไปมวยไทยห้ายกหรือว่า เอฟ ซี ของน้องโอแน่นอนน้องโอชนะขาด
ใช่ครับ
แต่ถ้ามุมมองของแฟนก้องธรณีก็บอกว่าลูกชัดเจนกว่า
ลูกชัดเจนกว่า
อ่าแล้วยกหนึ่งก้องทำไว้เยอะ
ออก ใช่
ยกสองแพ้ยกสามก็สูสีถ้าจะหาผู้ชนะก็ต้องเป็นก้องหรือว่าน้องโอก็ได้
ใช่ ใช่
ก็อยู่ที่มุมมองของกรรมการดังนั้น
ใช่
คะแนนจึงชนะแค่สองต่อหนึ่งเสียงใช่ไหมครับก็เป็นมุมมองของกรรมการล้วนๆเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับนักมวยทั้งสองฝั่งว่า
ตอนหนึ่งสิ นี่ครับ
มีความผิดอะไรน้องก้องธรณีเขาก็ไม่ได้ผิดน้องโอก็ไม่ได้ผิดเพราะทุกทั้งสองคนก็ทำเต็มที่แล้ว
ใช่ ก็ไม่ได้ผิด ใช่ ครับ
นะครับแต่ว่าก้องธรณีใจไม่มา <laughs> แต่ว่าน้องโอเนี่ยใจเกินร้อย
กิ๊กหนึ่ง
ใช่แล้วน้องโอเนี่ยยกสองเนี่ยขึ้นมาเนี่ยพยายามใช้จิตวิทยากับก้องธรณีทุกช็อต
ใช่
มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ก้องธรณีเตะโดนกระจับ
อ่า
คือก้องธรณีก็รู้ว่าเตะจะเตะโดนกระจับ
อ่าใช่ครับ
ยกมือไหว้ปุ๊บน้องโอ ถ้าเป็นนักมวยอาชีพทั่วไปอ่ะโดนเตะปั๊บ
อัพ
อ่าแตะมือแล้วก็เอาต่อไม่งั้นแบบนี้อ่าแบบนี้ปุ๊บแล้วก็
อ่า อ่า อ่าแล้วก็น้องขอโทษปุ๊บอ่า
อ่าขอโทษปุ๊บแล้วก็ปุ๊บก็คือจบ
อ่าจบใช่ใช่
ต่อเกมเลย ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนี่คือมวยอาชีพทั่วไปที่เราเห็น
ใช่ครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
นักมวยไทยแต่ไฟนี้น้องโอใช้จิตวิทยามาเต็มๆ
ใช่
คือชี้บอกให้กรรมการคือจะเอาเรื่องที่
อยากจะให้กรรมการเตือน
ใช่อยากจะให้กรรมการเตือนก้องธรณีเพราะถ้าเมื่อไหร่กรรมการเตือนก้องธรณีเมื่อไหร่โอ้โหใจมันเหลือแค่นี้อยู่ละ
เตือน ใช่ราคาเอ่ยกรรมการ
ใช่
หลายอย่าง
ใจก้องธรณีมันเหลือครึ่งเดียวอยู่ละถ้าโดนกรรมการเตือนอีก
ถูกต้อง เตือนอีกใช่
จากใจที่เหลือห้าสิบเนี่ยมันขึ้นเหลือสิบ
ใช่ แล้ว
ยี่สิบจากนั้น
แล้วก้องธรณีมาถอยอีก
ถอยอีกมีโอกาสเลยใช่
กูโดนเตือนเรื่องกระจับกูถอยอีกหลายอย่าง
ใช่ เพราะนั้นคือน้องโอพยายามใช้จิตวิทยาในการข่มก้องธรณีมากเลยตั้งแต่ยกสองยันยกสุดท้าย
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้จังหวะเข้าปั้มเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันหรือเปล่า
อ่า
เราไม่รู้นะเราไม่ได้ต่อยกับเขาแต่จังหวะเข้าปั้มคุณคิดว่ามีไหม
<laughs> เราไม่รู้ ใช่ มัน มันต้องมีนิดนึง
มีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่
ในความคิดพวกเรา
แต่แต่ไม่รู้แต่ที่เราเห็นเห็นนี่คือน้องโอพยายามฟ้องกรรมการ
ใช้จิตวิทยาเยอะมากๆครับผม
ใช่เพื่อเพื่อกดดันก้องธรณีให้
ให้รู้ว่าเฮ้ยลูกพี่เก๋ากว่า
ใช่
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้คือผายมือชี้อะไรเงี้ย
พยายามอยากให้น้องรู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกต้องอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ เราก็พูดตามสิ่งที่เราเห็น
เราเห็นเราวิเคราะห์ตามเกมเราเป็นนักวิเคราะห์เราไม่ใช่นักเซียนมวย
เราวิเคราะห์ตามเกม ใช่เราไม่ใช่เซียนมวยเราไม่ได้เล่นข้างใครทั้งนั้น
ถูกต้องครับ
ชีวิตนี้ผมกล้าสาบานเลยผมไม่เคยเล่นมวยนะ
อ่าเราวิเคราะห์ตาม
คือเราวิเคราะห์ตามรูปเกมเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจตามมุมมองของเรานะฮะ
ห้าห้า ช็อตต่อช็อต ใช่ครับ
คือผมก็ชอบน้องโอฮาม่ามวยไทยในฐานะฮีโร่คนไทย
อ่า
ก้องธรณีก็อนาคตมวยไทยนะครับ
ใช่เป็น
กำลังจะขึ้นไปเป็นฮีโร่ของคนไทยนะดังนั้นใครชนะก็ได้ทั้งสองคนนี้แต่กรรมการ
อ่าใช่
เขาเป็นผู้ตัดสินก็ชนะสองต่อหนึ่งเสียง
ถูกต้อง
ก็มุมมองผมก็ตามความคิดผมนะกรรมการให้เพราะว่าหมัด
ถูกต้องครับ
ชนะเพราะหมัด
อาการมวย
เตะสองสามครั้งไม่เท่ากับโดนหมัดเดียว
ใช่เห็นอาการบอบช้ำ
เตะเข้าเป้าสามสี่ทีโดนหมัด
โต้
กระแทกหนึ่งทีฝรั่งเขาจะบอกว่าอาการมวยเนี่ยเสียเลย
อาการมวย ใช่ครับอาการมวยพูดชัดเจน
อารมณ์เดียวถ้าคุณถ้าคุณนึกไม่ออกอ่ะ มวยไทยห้ายกต่อยชิบหายปั๊บปั๊บปั๊บโดน
ใช่ ไอ้
ปี้คาไว้ดอกเดียว
ใช่คาเชือก
ไอ้ราคาไหลจบแพ้ทันที
ถูกต้องเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยใช่
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับเพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆนะก็ก็วิเคราะห์ไปตามรูปเกมนะก็หวังว่า น้องโอจะมีโอกาสทำแรงกิ้งขึ้นไปชิงแชมป์อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะผมก็
ถูกต้องครับเวทนี้ในเวทนี้
ใช่ผมก็เชียร์ทั้งสองคน หรืออาจจะมี rematch อีกรอบนึง
อ่า
ก็อยากจะให้ก้องธรณี ตอนนี้คงโดนกระแสดราม่าเยอะ
ถูกต้องครับต้องโดนอยู่แล้วนะ
โดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้วน้องก้องก้องธรณีเนี่ย
เพราะ ฟอร์มไม่ใช่อย่างนี้
ใช่คือ พวกที่ไปด่าก้องธรณีอ่ะผม อยากจะบอกก้องธรณีนะไม่ต้องไปสนใจหรอกน้องมันมีคนแบบนี้เยอะในโลกใบนี้ขนาดพี่ทำวิเคราะห์เนี่ยมันยังไล่พี่ไปต่อยเลยเพราะฉะนั้นก้องธรณีไม่ต้องไปสนนะครับคือเอาใหม่ถ้ามีโอกาส
ใช่ครับ
rematch กับพี่โอน้องโอฮาม่ามวยไทยเนี่ยก็พกใจมาด้วยใส่ใจมาให้เกินร้อยแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าคุณน่ะ คู่ควรกับชัยชนะ
ใช่ครับ
ที่ผ่านมานะครับ
คุณยังแกร่งพอ
คุณคู่ควรกับโอกาสที่จะได้ชิงแชมป์โลกนะครับคุณต้องกลับมาพิสูจน์กับน้องโอฮาม่ามวยไทยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะถ้าถ้ามีโอกาสกลับมาเจอกันนะเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองนะครับไม่ว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะเราต้องเชียร์ทั้งสองคนนะครับเพราะว่าเขาคือตัวแทนของนักมวยไทยและน้องโอก็สร้างเกียรติประวัติให้กับประเทศไทยชื่อเสียงให้ประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับส่วนก้องธรณีก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ถูกต้องครับ ชื่อเสียง ใช่ครับ ใช่ฟอร์มฮอตขึ้นมา
และอนาคตใช่อนาคตก็จะทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยต่อไป
ถูกต้องครับ
ดังนั้นเราต้องสนับสนุนนักมวยไทยทั้งสองท่านเพราะว่าเป็นระดับเกรด เอต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ เอเด
ก็ต้อง รอโอกาสว่าเขาจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันไหม
ถูกต้องครับ
ถ้ากลับมาเจอกัน ก้องธรณีอย่าลืมพกใจมาด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนพี่โอก็อย่าไปกดดันน้องมันมากชกชกแบบ
ใช่ ต่อยตามเกมไปเลย
เออต่อยต่อยไปต่อยไปตามเกมอย่าไปใช้จิตวิทยากับใช่
อ่าวัดกันวัดกันที่ฝีมือวัดกันที่อาวุธ
อย่าไปอย่าอย่าเอออย่าไปใช้จิตวิทยากับน้องมันนะ
ใช่น้องมันกดดัน
สงสารมันหน้ามันจะร้องไห้อยู่ไรก้องธรณีเนี่ยใช่ไหมตอนมันโดนชูมือชนะมันก็ดีใจแหละพอเข้าไปนี่ปุ๊บคือมันก็แบบรู้ว่ามันไม่ได้ชนะขาด
<laughs> ใช่ครับ อ่า อ่าใช่ครับ
มันก็รู้สึกแบบ
ออกไหนก็ได้มันก็แบบคิดว่าออกไหนก็ได้บ้าง
เขินนะใช่ ใช่ก้องใช่ก้องธรณีก็รู้สึกเขินนะ
ใช่ครับเขิน
คือเขินเลยอะแต่แบบเอากรรมการตัดสินแล้วอะเขาก็ต้องยอมรับใช่ไหมเขาก็ชนะไปก็มันเป็นเรื่อง
อ่า คิดว่าใจกล้องทันทีคิดว่าแม่งชูพี่กูแน่นอนความคิดผมนะนักมวยเหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ไหม
ยังไงก็คิดว่า
เอาโชว์ปุ๊บเอ้ อตกใจอ่าแล้วก็เข้าไปดีใจก็ก็เขินเหมือนกัน
เอาอ่าเอ้ยเหี้ย อ่า ใช่
นะครับเขินน้องโอ๋ก็ใส่หน้าแบบ
อ่า
ไม่ยอมรับคำตัดสิน
ใช่อืมนิดหน่อยรุ่นพี่รุ่นพี่กับรุ่นน้อง
มันก็เป็นอารมณ์บนเวที ธรรมดาธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาแพ้ได้ไง
ใช่ รุ่นพี่กับรุ่นน้องอาวุธมาสูสีด้วย
คือกูเตะกู ใช่กูเตะขนาดนี้กูแพ้ได้ไงตามมุมมองน้องโอ๋ใช่ไหมครับ
ใช่ คนเรามันมันก็ต้องมองตัวเอง
ใช่
มันไม่ได้มองคู่ต่อสู้เราอย่างเดียวใช่ครับ
ถูกต้องดังนั้นก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ
ถูกต้องครับ
อยู่ที่กรรมการตัดสินนะครับเกมนี้ก็ดูเป็นเกมกีฬาให้สนุกสนุก และก็มีการถกเถียงกันมันเป็นเรื่องปกติ
ถูกถูกต้องครับ
เพราะมันคือเกม
ใช่
<laughs> ที่มันไม่มีใครหรอกที่ใช่
ความเห็นไม่ตรงกันการพนันเลยเกิดขึ้นครับผม
ถูกต้องโอ้โหคำนี้นี่ชัดเจนมากแต่
<laughs> ใช่ครับ
ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเพราะการพนันมันไม่ดีกับใครทั้งนั้นนะครับผม
เนี่ยอ่าถูกต้องครับ
tux muaythai ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมส่วนเรื่องไอ้ใบกรรมการที่จะเล่าเมื่อกี้ไม่ต้องไปเล่าแล้วคนเห็นมาหมดละ
อ่าใช่
ยกหนึ่งยกสองยกสามใครให้คะแนนแบบไหนคือรู้กันหมดละ
อ่า
แต่เนี้ยในมุมมองของช่อง tux muay thai ย้ำอีกรอบย้ำอีกรอบยกหนึ่งก้องธรณี
อ่าถูกต้องครับ ใช่
ยกสองน้องโอ๋ยกสามให้เสมอ ออกใครก็ได้อยู่ที่กรรมการแต่เผอิญกรรมการวันเขาชอบมวยหมัด
ใช่
ให้คะแนนหมัดชัดเจนกว่ามันก็เลยไปออกที่ก้องธรณีแค่นั้นเองนะครับ
ใช่สามสิบต่อยี่สิบเจ็ดด้วยครับ
ใช่ไหมครับแค่นั้นเองนะครับ
ยกสาม
<laughs> ผม tux muaythai ขอบคุณคร
ขัรับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าไม่มีคนคุยด้วย